Cài lẽ nó. ừ. đèn Tìm nàn mưa nàng có sổ vô <laughs> <laughs> Lọ tàm hồi thì nó Lọ tàm như là cái cù hìm tầm Số lái thật được là cái cù hìm Nó mưa Mừng ta Cù hìm Chạp vô này Nhịp nhỏ mình chạp mật ốc sơ mưu nèo khả năng bơm khi nào chặt dù sơ bài mật ốc sơ ห้อยอันนั้นมินนะตัวมินตัวมินคนไทยเามาตัวมินนี่มุนบุตีรทิพยกมันอยู่ในถ้ำเลิกนะพี่น้องอยู่ในถ้ำประมาณห้าหกเมตรแล้วมันอยู่ในถ้ำเขาตอนนี้เขาอยู่เขาอยู่ถ้ำเลยนะ

khi căn cấm hồi mà này. mình thằng nằm lọt lùm đó thôi nè có với nhân khiến ngào nữa rồi này gặp mặn mặn đi nè không có bị mặn kim gặp tăm một thua như thế này ok đấy โอ้ยโอ้ยอันนี้มันทำนิลีอ่อานันลี่ไพกรได้นี่คความเล็กน,น,น้อยนี่ <c oughs> นับชิพแมทบเลยชิมหาแมทมีหินเลยนะพี่น้องหินจาะเขาบา่ไดน้องตูน hôm nay tông vào này Hả? man ừ, nhiều có man ừ, <laughs> <laughs> ừ. hey, hôm lấy như mày phi kiện Hãy subscribe cho kênh Ghiền อนวิโอนนี่โนใช่ทนขาดินออกยทำทีนั่งอยู่ใต้ใต้ทีนี่นี่กังเว้นนี่เกี่ยกับชิลายเนาะเกี่ยอะไมา

bay đi. mua Hử? khu nham bay đi toàn tại. Okay, đi okay. mọi okay. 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 น้องเฮรอหนาวท่านเอาตักองไฟนี่มาเั็นพิงไฟอยู่นี่ <c oughs> โอ้ยจับเขียนเงาเลยม,มาเผาอันรรนี่ยทำนนี้ทำมีนกระเบนมาดักนี่ครับเพีนเมันเขามากปบคนไผ่แล้วปลูกใบไวมวันหนาวแห้งนะะี่ก็าตั้งไฟ <c oughs> ในผ่านเหมือนใไว Nếu không thì họ nó, thống mưu mà lại gặp, thì, dưỡng, nào, gặp mình bọn nhau Thì xuống Nào cậu ơi Đang cập Bộ máy Bỏ, bỏ họ, bỏ được đực ôi anh nào Sẽ bắn vào lại Nè Nè Đơn tựa sợ bà Ừ thấy đơn tựa sợ lắm Nào hay đâu Gện mầm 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 Đại rồi mầm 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 hết mầm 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 thức mầm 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 บมเป็นสีเพลมินสับเลยมีนกระปุบเลยบ่องพวกเขาสับม,มีนก็ได้ไปดั้งไปดั้งในถ้ำดั้งเข้าพูดลงไปดังปด้ง,งอยู่ถ้ำหมดแล้วพูดควันไฟโมไปไซมันปุบ <นา S 2> ออกจากถ้ำนี่มันปุบขึ้นในถ้ำม,มันอยู่เทิงอีกดั้งเทิงต่อวันควัน,นบ่ไปไซที่ดั้งในถ้ำแน่แน่นอนจะเห็นเด็กเป็นน้องเลยนนี เกือบจะลบค่าถามเลยลบค่าทำเขาไปดั้มแต่ทำมินวันไฟมันบอกแต่ทำมันเท่าแต่ทำนะฮะไปได้แต่ไปอยู่แล้วกันนี่นี่ดัจะดั้งจะปากทำเี่ยเจียบมันชีเขาทำกับเขาไมไดไปเขาปตั้งจะปากทำเกียบไงมินเป็นน้องตัวมินนะ ปบวันที่ป๊บคนไผ่คอยยังอูดกันเองเลยควนไผ่ใบบุกลุกอันนนับอลมันอยู่ก้อยย่างมามามาทุกคนมาฟิงไผ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนาวหนาวหนาวท่านเดี๋ยวออกไปทำนี่คือทำอยู่นี่เขียนเท่ากรได้ลายเติมอยู่ได้เขียนเขียนเงาเนาะกระปูหิน แต่ว่าซมควรอยู่ได้เพิ่งนี่จะนอยจังอามาสบายทางันในในผ้านเพิ่นในผ้านันเขียนเงากันในผ้านกระปูหินเปิดใช้ได้ครับเขาทำหมินนิดนึงเปิดใช้ได้อีกมันแดงเต็มหรือบ่านี่เต็มเบิ่งนี่แมงแดงเต็ม เว้ยท่านออกจะทำในในผ่านกับมืดคนแห่งมืดแห้มือดเติมเลยเนี่ยเฮ้เห็นเห็ยเฮ้นเจ้าจะจ่ายเลยเนี่ยบางคเป็นคนเข่าเนาะคนเขาเข่าถ้ำนี่ครับดึงกันกับถ้ำดำเนี่ยเาเตรียมฮาเวลเลยอ่าก็มีตลกนะพี่ตองเฮ้ยอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ป่านี่อยู่กับ หมื่อบาทเมื่องดูบ่ดีจากกองไฟนี่หนาวพวกโมงเลยโอ้โมงขึงเลยยังบัทันาขอากองไฟอยู่โอ้หนุกเลยหนุกขี่ชิวัวนั่นหนุกอยางอยางไปทำทางวะเน่าพานน่าพานแบงปืนเนาะแบงปืนหนึ่งนกตอนนั้นก็จังมาแต่ใจหจับถึงอันนั้น ถึงห oh, yeah, bon ัวพักี่ชนะผากโอ้ยตายเนี่ยมันจะให้มาไงข้าจนผ่านดิน้่ผานโดนแล้วเหรอโดนแล้วป้ากันเรียบเบง่งหัวยขี่ดูกกุมาที่ไซขี่ยามใจ่เตะก็บ้านมุนบ้าเหมนมุนฮ่าฮ่าน่าฮนา่า่าน่า่าฮาบ่าน่า่าฮ่า่าฮ่่าฮ่าฮ่่าฮ่าี่า่า

เดี๋ยวชือดน่ะมองไม้องมึงมากเคยมันกินนะฮะมายาวไปกับหอกหองๆอนี่ยนะเนาะผีหน้าพีหนึ่งี่ีนี่นี่าึงก็คืออยู่ไดน้คือในผ่าแต่ได้ไปกันนี่ หน้าตาแต่ละคนหนี่มาจโจนนึ่งนี่ข้าวปลากาับน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวปลาบางทีกับมานเองประมาณนี้นเนาะปลาปนกันไปม่นช่เ่าเหรอสีดายเลยไนดะ้บางทีกับมันสัดใหญ่ก็โอเคอ okay ยู่ได้อันนี้มัน,มนยังเกียนเงานะแต่ว่าติดตามบึง รุ่นต่อๆและต่อไปเลยเนาะบางทีมานก็นมีได้นี่อันนี้วันที่บาชิมาน,นนี้มินกับโอ้ยแล้ววันในผ่านไปอูวทำก่อนมีนกับปุ๊บในผ่านกับวายนาวในผ่านเกียนเงาก็บในผ่านกันนั้นกระปูนเขียนเงาเกียนหัก <c oughs> <c oughs> ในพา่านเกียนหัก <c oughs> ตาตะเวนขึ้นไ่ได้หรอกเป็นชู่ทางเมื่อทางใดท่านหูทางเมื่อนี่ก็ได้ยังอยู่ในกลางป่าเลยต่ว่าเลาะมาเล้อเลาะตามห่วยหวยหน่อยด้วยตัวเราหาจับเขียนเงานั้นมันดังไพ่ผีอยู่นี่แหละให้มันเจ๊งก่อนเจ๊งเมื่อจะน้อยยังไงจีไทยอันนั้นทุกคนเบิ่ออันนั้น

เขาดังก่อนนะดังมากๆม่ได้หึ่งเดี๋ยวเขาเอาบโเบิดเนาะโอ้ยตักใหญ่นี่เลยทีนี่กว่าจผ้าเบิ้งให้บดมาแล้วอาเลาะให้บดเมาโอ้ยยกต่อเฉยสั่นนะเวฮะฝ่าวงเมื่อซอยเขาอ๋อเดือบอันนั้นเลยซอยกันเลย เอาแต่กองไพ่มาได้ทำไมเกาหินยอเงีเลยในเมือกีกาพี่น้องป็นกีกาคอมเด้แม่งเลือมโอ้เขาได้ไลายกับปูหินเต็มของของนึงโอ้ปีนกับปูหินนี่พี่น้อง จะช่วยสะชวยจะนอนใจสิยางสิยางเมื่อนะตอนนี้ก็บจีปีเงินนั้นกระปู่ก่อนกินข้าวเสาก่อนปั่นกินก่อนปั่นทุนก็ว่าเมื่อวังสิยางเมื่อยโอ้นา่าห้งเนี่ยมาอยู่กลางป่ากลางดงนี่ผมมีเวียก์เคสอยู่ใน้องเลยต่ว่า